โอ้ว่าอนิจจาสังขารเอ่ย มาลงเอ่ยสิ้นสุดหยุดเคลื่อนไหว เมื่อหมดหวังครั้งสุดท้ายไม่หายใจ ธาตุลมไฟน้ำดิน ก็สิ้นตาม นอนตัวแข็งและสลด เมื่อหมดชีพ เขาซาสังใส่หีบสี่คนหาม สู่ป่าช้าสิ้นเชื้อเหลือแต่น้ำ ใครจะถามเรียกเราก็กล่าวได้ นี่แหละหนอมนุษย์เรามีเท่านี้ หมดลมแล้วก็ไม่มีซึ่งความหมาย วิญญาณปราดขาดลับดับจากกาย หยุดวุ่นวายทุกๆสิ่งนอนนิ่งเลย เมื่อชีวิตเรานี้มีลมอยู่ จงเร่งรู้ศีลทานนะท่านเอ๋ยตั้งภาวนาทำใจ หัดให้เคยอย่าละเลยความดีทุกวี่วัน เมื่อสิ้นลมจิตพรากจากโลกนี้จะได้พาความดีไปสวรรค์อย่าทำบาปน้อยนิด ให้ติดพันเพราะบาปนั้นจะเป็นเงาตามเราไป สู่นรกอเวจีที่มืดมิด สุดที่ใครจะตามติดไปช่วยได้ ต้องทนทุกข์สยดสยองในกองไฟ ตามแต่กรรมของผู้ใดที่ได้ทำมันสวดมนต์ภาวนา รักษาศีล สอนลูกหลานให้เคยชิน ทุกเช้าค่ำให้รู้จักเคารพ นบพระธรรมอย่าลืมคำที่พระสอน วอนให้ดี เราเกิดมาเพื่อตายไม่ได้อยู่ ทุกๆคนจะต้องสู่ความเป็นผี เมื่อเกิดมาเป็นคน ได้ทั้งที่ก็ควรสร้างความดี ติดตัวไป เพื่อจะได้เป็นสุข ไม่ทุกข์ยาก ไม่คับแค้นลำบากเมื่อเกิดใหม่ ใครทำดีย่อมสุขแท้จงแน่ใจ ใครทำชั่วทุกข์ยากไร ย่อมถึงตน เร่งบำเพ็ญทานศีล ภาวนา แสวงหาแต่สิ่ง บุญกุศล ทรัพย์ภายนอกเป็นของโลกโศกระคน ทรัพย์ภายใน ประดับตน พ้นทุกข์เอ่ย ขอน้อม ถวายบุญกุศลนี้ แด่องค์สมเด็จพ่อพระบิดา และ ทุกพระบาททุกพระองค์บนพระนิพพาน พระรัตนตรัยผู้ยิ่งใหญ่ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลวงพ่อพระอาจารย์พิมลสุธรรมทิวากโร และพี่วันชิตาวันชานนท์และน้องๆทีมงานบ้านพระนิพพานพระพุทธเจ้าทุกท่าน ขอให้ทุกท่านอนุโมทนาสาธุการให้ได้บุญเหมือนตนทำกันทุกท่านนะครับ สาธุ สาธุ สาธุครับ